ร้าน Nice Techno Computer สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านจะมาแนะนำอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เอาไว้อัปเกรดเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ลูกค้าที่ซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ไปบางทีเนี่ยจะติดปัญหาเรื่องสาย Power SATA ไม่พอนะครับ สาย Power SATA ไม่พอแต่พอร์ต SATA ที่เครื่องยังมีอยู่นะครับ ก็คือลูกค้าอยากจะเพิ่มสมมติอยากจะเพิ่ม SSD ตัวนี้นะครับ เข้าไปในเครื่องนะครับ แต่ว่าลูกค้าตอนนี้ปัญหาก็คือสาย SATA Power นะครับ ไม่พอนะครับ ตัวนี้ทางร้านจะแนะนำเป็นอุปกรณ์เสริมตัวนี้นะครับ สามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับ ตามร้าน accessory ทั่วไปหรือว่าถ้าหาซื้อไม่ได้สั่งซื้อกับทางร้านได้นะครับ สมมุตินะครับเราอยากเพิ่ม hard disk SSD เพิ่มเข้าไป 1 ตัวนะครับ แต่ว่าสาย Power SATA ไม่พอเนี่ยครับเป็นสาย SATA 1 ออก 2 นะครับ ตัวนี้จะเป็นฝั่งตัวผู้นะครับ แล้วก็ไปออกตัวเมีย 2 ตัวแบบนี้นะครับ วิธีใช้นะครับ เราจะต่อตัวนี้เข้ากับสาย Power SATA เดิมนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เราจะได้เป็นสาย SATA ออกมา 2 เส้นนะครับสำหรับ Power Supply เครื่องแบรนด์เนมพอนะครับ ฮาร์ดดิสก์เดิมลูกหนึ่ง DVD ลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ SSD เพิ่มอีกตัวหนึ่งไฟพอแน่นอนนะครับ ทางร้านเพิ่มมาให้ลูกค้าเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ ไม่เคยมีปัญหาเรื่องไฟไม่พอนะครับนะครับ สมมุติเราได้มาแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะเพิ่มได้ แล้วก็เอาตัวนี้ไปเสียบที่ฮาร์ดดิสก์เดิมนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วตัวนี้เราก็จะได้เป็นไฟมาที่ฮาร์ดดิสก์ใหม่ แบบนี้นะครับ เราก็เอาสาย SATA เพิ่มตัวนี้ แล้วก็จำตัวนี้เข้าบอร์ด ทีนี้เราก็จะได้เป็นฮาร์ดดิสก์ SSD ไว้เป็นทำเป็น boot drive Windows แล้วนะครับ ประโยชน์ของสายตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ แล้วแต่ร้านค้าว่าร้านไหนจะขายที่ราคาเท่าไหร่ แต่ว่าหาซื้อได้ทั่วไปนะครับนี่ครับ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สาย power SATA ฝั่งนี้จะเป็นตัวผู้นะครับ แล้วก็ออกมาเป็นตัวเมียสองฝั่ง สามารถต่อเพิ่มฮาร์ดดิสก์เพิ่ม SSD เพิ่ม DVD หรือเพิ่มอะไรก็ได้นะครับ ที่ใช้สาย SATA เป็นไฟเลี้ยงแบบนี้นะครับก็คือไปเพิ่มแบบนี้ แล้วก็ออกมา 2 ตัวแบบนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ